อันนี้เราก็ จะมาถึง อโบคาตูม <laughs> เอ็ก เซปซิอง นะคะ เราก็จะมาจ่าย นะคะ ค่าเข้านะคะ อันนี้ก็จะเป็น พวกน้ำมันนะคะที่สกัดจาก ธรรมชาติของ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น อาลาวอง นะคะก็จะเป็น ธรรมชาติ ก็จะเป็น ของที่นี่นะคะ ของสถานที่นี้ที่เขา ทำนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ที่ทำโต๊ะนี่นะคะ109 ปีนะคะ109 ปีนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะ109 ปี อันนี้ก็133 ปีค่ะทุกคน อายุนะคะ อายุของเขานะคะ นี่นะคะ ทุกคนที่ว่าอันนี้จะเป็นบรรยากาศของช่วงฤดูใบไม้ผลิก็จะสวยอีกนะคะ ทุกคน อันนี้เราจะไป พาทุกคนตามมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นฤดูหน้าหนาวนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ เราจะพาทุกคนไปดูนะคะ